ค่ะพี่น้องหลังจากที่ เดินขบวนพาเหรดกันเรียบร้อยแล้วเนาะแต่มาประทันหมู่เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลาคู่แรกของ งานกีฬาเนาะค่ะงานเป็นคู่เปิดงานเนาะจ้ะระหว่างพ่อบ้าน กับทีมงาน อบต.งานข้าราชการจ้ะ นะคะเป็นงานคู่เป็นคู่แรกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเออเป็นตะมวนอะไรพี่น้องมาเด้อ นะคะมาเชียร์ฟุตบอลน้ำกันพี่น้อง
งาม
พี่น้องจ๋ามีฮอดผักบุ้งแก้วมาขายบัดเนี่ย เบิ่งเบิ่งยอดอวบๆพี่น้องเบิ่งเอาใส่
บ้านหนองประแดงเหรอ
วางหน้ารถบ่เจ๊วางหน้ารถบ่ วางหน้ารถวางหน้ารถน้องเต้ยนะลูก จ้ะ
กำละ10 บาท
พี่น้องจ๋าพาซ้อม พี่น้องจ๋าพาซ้อม ได้จะซ้อมพี่น้องซ้อมเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องจ๋า
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อจ้า ว่าเธอนั้น
ไม่อย่างไรพี่น้องโอ้ยหมามาทันโอ้ยเบิ่งมาทัน เอาทีมพ่อบ้านไปเลย ฟุตบอลเขาไปทางอื่นแล้วเขาจะมาแล้วไหนเนี่ย ข่อยลืมฮอดแว่นตาข่อย ข่อยเฝ้าอะไรข่อยย่านเดือดท้องมาแล้วน้ำก้น อาหารการกินหลายค่ะพี่น้องจ๋าถึงฟรีถึง ซื้อเอา มีสุยางเลยพี่น้องพุ่นล่ะกองอำนวยการกันเยอะทั้งนั้นพี่น้องจ๋า สนามกีฬาโรงเรียนบ้านหนองกรุงเก่าหมู่14เด้อพี่น้องจ๋า
โอ้ยอ้วนน้อยนะครับ
โอ้ยพี่น้อง นั่นเห็นบ่แม่ผู้ใหญ่แล้วบริการ ตู้เย็นมือถือ โอ้ยแล้ว ว้า เอาละพี่น้องค่ะ รอบปฐมฤกษ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ กับทีมงานอบตทีมงานข้าราชการแล้วก็สสเตสสสจสจพี่น้องจ๋า แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ทีมงานข้าราชการค่ะมาม่วนๆน้ำกันพี่น้องจ๋ามื้อเนี่ย
มันเตะข้างกันไตบักแล้วฉันบอกว่าบรรยากาศขอบสนามพี่น้อง
นี่ละพุ่นล่ะ
กินไปผู้เตะเตะไปเด้อบอล
แมนแมนค่ะพุ่นพุ่น
กินกินไป
อุ้ยพี่น้อง
เตะเตะไปจ้า
ม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลาย
บรรยากาศขอบสนามจ้า
เอามีฮอดรถแห่เตี่ย มีฮอดรถแห่เตี่ย มีฮอดรถแห่ติจ้า
จากลามันสิอยู่หม่องใดรถแห่หือ นี่อยู่ติ เขาบ่
จักแล้ว
เขาเต้นแม่นรถเปียง
พี่น้องนั่งอยู่หลังอันโกฟุตบอลพอดี
อันนี้เอามีช้างเขาอ่ะ
เออนั่นนั่นจะพัก เอาพี่น้อง อันบรรยากาศขอบสนามพี่น้องเอ้ยพวกม่วนไร
บอลมาถึงพวกขับสนามนี่แหละ
เอาพุ่นละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ผู้กินกินไปพี่น้อง อู้น
เข้ากับมักบาทเดียว
ด้านหลังพูดกับสีแข้งอย่างรู้ข้างหลังแข้งไปข้างหลังยังไม่แข้งแต่
ยัง
เตี่ย
ร้อยอยู่หน้ากู
โอ๊ย เอาเยอะเลยจะกลับบ้านเดี๋ยว
มาเอากินไป
เออ ต้นไม้อีกวันนี่
ไอ้เหี้ยน้อยมาหาบ่ได้มันหามาหาแล้วกิน
โอ้
ยังอ่ะ
อ้ายมือโอ๊ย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  อ้าว อ่ะทีมประชาชนเข่าแล้วหนึ่งค่ะ ทีมประชาชนเข่าแล้วหนึ่งจ้ะ อันนี้เขาได้ลูกนึงค่ะ โอ้ยอย่าเอินตา
พี่
เอินไหมเอินไหม พี่น้องจ๋า ทีมประชาชนเข้าไปแล้วหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ฝ่ายขาด
ใส่ทั้งใดก็ไฟข้านในเบื้องหน้าไฟข้างแน่สวยค่ะ หัวค่ะพี่น้องไฟข้านเด้อทั้งนั้น
เพิ่นแข็งแรงมันกำลังโกทันกันว่า
เอาให้เบิ่งอันถึงอัน ไอ้บรรยากาศขอบสนามพร้อมพี่น้องถึงเบิ่งในสนามพร้อมเด้อพี่น้องม่วนๆนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเพิ่นเปิดเพลงแต่ก็สิได้อันบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปถ้าเพิ่นเปิดเพลงจ้ะ เอาแล้วพี่น้องเอา
ผู้น้อยก็มูเด็กน้อยก็ยังลงไปแข่งกับเขาอยู่เนี่ย จะให้คือต่อเลยแม่สิไปทางใดก็ไปงามๆเลยว่าพาพาพา
ว่ามันพระ
พาพา
โอ้ยอันนี้ชมรมอีกชมอันนี้ชมรมอีกชมรมหนึ่งเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงแข่งอีหยังพี่น้อง
ชมรมหนึ่งเนี่ยชมรมหนึ่ง
ชมรม อันนี้ชมรมหนึ่งเด้อน่ะ
แข่ง
อุ้ย ลูกสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าเตะกัดสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้
เอาเงินไปให้แม่ปุ้ย
เอาเงินให้แม่ปุ้ยนะลูกเอาแม่ปุ้ย
ลุงวัดฝากมา
เตี้ย
มันอยากซื้อหยัง
อันนี้ของย่าเธอ คือบอกยีหลามาเนี่ย
โอ้ยอย่าลืมไปออกบ้าน
โอ้ยเตี๋ย
เอาเงินไปเนี่ย
เอาเงินไปเนี่ย
ลุงวัดฝากมาไว้น้ำยายา
วิ่งเข้าอีกแล้วพี่น้องจ๋าเอาปิดท้ายด้วยสองลูกค่ะ เอาไว้นี่น้ำยายเตยก็ได้ พ่อยายเตยก็ฝากไว้น้ำยายหนุ่ยคือกัน ฝากไว้น้ำยายหนุ่ยก็ได้
ยายนุ่ยสิกลับบ้านแล้ว
อ๋อของฉันอยู่น้ำยายหนุ่ย100เอาน้ำยายหนุ่ยไม่นะ
บอกเหรอ
จ้ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้กันจ้าพี่น้อง ประเดิมไปแล้วคือประชาชนนำไปแล้ว 2-0 เด้อพี่น้องเด้อนำทีมข้าราชการไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะพบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า